ครับอ่าอ่าเกมของวันนี้ของเป็นไงบ้างครับของลูกทีม
ก็ในครึ่งแรกก็เราก็วางแท็กติกมาโอเคนะครับ เด็กๆก็ทำตามแท็กติกที่ทำมาก็คือสร้างความอึดอัดให้กับแม่โจ้ได้เป็นอย่างดี เพียงแต่ว่าสมาธิสุดท้ายนะครับของเด็กเราก็คือช่วงท้ายเกมทดเวลาบาดเจ็บเราไปเสียประตูง่ายๆจากความผิดพลาดของเราเอง ก็เลยทำให้เกมต้องปรับเปลี่ยนในครึ่งหลัง ก็เลยทำให้ต้องมาเสียประตูเพิ่มหนักขึ้น ก็ ก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วครับ ก็ถ้าเราจะพัฒนาเด็กเราก็ต้อง ยอมรับผลตรงนี้ให้ได้ครับผม
เอ่อได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าการพัฒนาการของลูกทีมยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้
เอ่อแน่นอนครับ เด็กๆพอเขาได้รับเกมเขาก็มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองในสนามนั่นก็คือ เกมในสนามนะสถานการณ์ในสนามนะเป็นสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจเองในสนามเนี่ยเขาต้องเรียนรู้อีกเยอะอยู่นะครับในในการสร้างเด็ก แต่ว่าเราก็ยังยืนยันว่าเราจะพัฒนาเด็กๆของเราต่อไปนะครับ ตราบจนที่เรายังมีโอกาสอยู่นะครับ เราก็จะทำต่อไปครับผม
ครับเอ่อตอนนี้สถานการณ์ของเชียงรายล้านนาซึ่งว่า อยู่ในสถานการณ์ที่แบบเอ่อโซนอันตรายครับ ตอนนี้โค้ชตุ๊มียังไงให้มัน อัพอัพขึ้นมาได้ครับ
จริงๆแล้วเราก็ประเมินตัวเองมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วนะว่าเราอาจจะต้องอยู่ในลักษณะของหนีตกชั้นอย่างที่ผมพูดนะครับ ว่าเป้าหมายของทีมเราก็คือหนีตกชั้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ เพราะว่าเราเราเน้นโอกาสของเด็กๆ แต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีความหวังอยู่ตราบใด Football ที่ยังมีโอกาสและมีความหวังอยู่ เราก็ยังไม่ทิ้งมัน เราก็ยังมีความมุ่งมั่น แล้วก็กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อที่จะมีโอกาสอยู่รอดใน T3 เพื่อโอกาสของน้องๆในฤดูกาลต่อๆไปครับผม
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับผม
ก็ อึดอัดหน่อยนะครับ กับผลงานของทีมนะครับ แต่ว่าพวกเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังต้องการเสียงเชียร์ต้องการแรงใจจากแฟนคลับทุกๆท่านอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับและสุดท้ายก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังอยู่เคียงข้างพวกเราเชียงรายล้านนาถึงแม้ผลงาน มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณครับ
ครับผม